มาน้องภูมิมาดูกบ มาแม่นะคะมาดูกบมา
ไม่ไม่รู้กบ
สวัสดีครับ
มามาดูกบอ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 บ
สายป่วน Family สวัสดีครับ
มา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 จับมือแม่จับมือแม่
วันนี้น้องภูมิมาเที่ยวอุดรฟาร์มปูนานะครับ
แม่
ยังไงครับ เจ้าของฟาร์ม ป้าบันครับ เจ้าของฟาร์มครับผม <laughs> อุดรฟาร์มปูนาครับ ภูมิจะไปดูปูเหรอลูก ไปดูปูเหรอครับ
ระวังนะ
งั้นไปดูกบก่อนไหมมีกบใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวพ่อพาไปดูกบก่อนปะ ไปดูกบใหญ่ปะ ครับไปพาไปดูกบใหญ่ก่อนปะ
ดูไปดูปู
งั้นไปดูกบก่อนเดี๋ยวแม่แม่เห็นแม่เห็นกบใหญ่ด้วย
โอ้มาดูปูทางนี้ก็มีลูก แล้วมันไต่ลงแล้วมันเห็นคนมาฟ้าไม่แต่ตัวใหญ่ๆที่บัน
โอ้ย
โอ้โหไหนดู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 
ไม่ไม่
ไหนมาดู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 
ไม่โดนไม่โดนไม่
อ่าผมจะเดินเหรออ่าเดิน
มันมีป่าพร้อมพี่บันป่าอีหยังเนี่ยมันก็มีป่า
ไหนเนี่ย
ไหน
โอ้น้องภูมิระวังนะระวังโคลนนะลูก
ผมเห็นไหม
ไปสิไปหา
อย่าโยนนะนะรถออกไปนะรถจะตกน้ำนะครับ ไหนดูดูกบใหญ่แม่เห็นกบใหญ่ดู ไหนกบใหญ่อยู่ไหนครับ
เอาหน่อย
มามาแม่อุ้ม มามาแม่อุ้ม
ดูสิมีกบใหญ่ไหม
ว้ายมันกระโดดดูดิ
โอ้
กบเยอะจังเห็นไหมมันหลบแล้วเพราะว่ามันกลัวคนมันได้ยินเสียงคนมันก็เลยกลัวนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
นี่ไง
กบอบอบว้ายตัวใหญ่จังเลย
โอ้โห
เออหนูหนูหนูโอ้โห
อืม
อุ้ยตัวโดนน้ำ
เออกระโดดน้ำหนีไปเลยบุ๋มบุ๋มเลย กระโดดหนีน้องภูมิเลย
อืมอันนี้บ่อกบนะครับ
มันกลัวน้องภูมินะเนี่ยใช่ไหม
มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นี่ก็โดดอุ้ยจะโดดหนีเลย
ดูดูนี้
ดูดู เดี๋ยวแม่พามาดูทางนี้ มีเปล่า
นั่นโอ้ตัวใหญ่จังเลย
ทางนี้มีไหมทางนี้ไม่มี ทางนี้มันนอนอยู่หมดแล้ว เฮ้ย
กบมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
อันนี้ไม่มีแล้วนี่สองอันนี้ไม่มีแล้วบ่อล้างแล้ว มีแต่นั้นมั้งสองอันนั้นแหละ
เป็นบ่อกบนะครับ
น้องเขา
กบมีหลายบ่อเลยครับผม
โอ
กบกบกบ้
นี่บันว่าโลเท่าไหร่นะโลละร้อยนะ
โลละหนึ่งร้อยบาท
กบ
กบโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
เขาจะเจอ
อ่ะน้องคุณดูกบเดี๋ยว
กบตัวใหญ่ๆ
ดูสิดูสิ มันหลบน้องภูมิหมดแล้วหรือยังไง
กบตัวใหญ่ๆนะครับโลละร้อย
เออเคยเคย
ไม่เจอดูนะเจอเจอตัวใหญ่
สนใจติดต่อได้ครับ
ตัวใหญ่เลยเหรอลูก
เอ้าตัวโดดไปละ
อุดรฟาร์มปูนา
เดินไปแล้วเหรอลูก
ตัวโดดตัวเต้นน้ำ
มีกบใหญ่ด้วย
กบมันเล่นน้ำเหรอครับ
ดูตัวโดดนู้นดูที่กูโกบดูนู้น
ครับ
ดู
ดูสิดูสิดู ดูสิดู
ดู ดูดูเต้นน้ำมันเห็นไหม
ครับ ครับ
ไม่เห็นภูไม่เห็น
โอ้ผมเห็นไหมลูก
จับเอ้าโอ้โอ้ เฮ้ยเจอเลย
ไหน
ทีนึง
เป็นยังไงยังไงเว้ย
เจอแล้ว
เจอแล้วโอ้ย
เจอแล้ว
เอ๊ะ
ตัวโดดไปแล้ว
ครับไปโดดไป
ตัวโดดเลยตัวโดดในน้ำเลย
เออ เออกบมันวิ่งกระโดดไปเลย กระโดดนี้น้องนี่ละปลาอีหยังตัวน้อยๆได้แน่ยืดยืดบอนปู เอามาเฮ็ดหยัง ฮะ โอ้ให้มันกินยุ่ง ปลาไล่หลาย ปลาไล่หลายโอ้ดีแท้ปะ
พ่อ
มีบ่อปูครับ
อันนี้บอกกุ้ง
พ่อ
กุ้งเหรอ อันนี้ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งทำไมไม่เห็นกุ้งเลยเห็นแต่ปลา เห็นแต่ปลา
ใช่
ไหน ไม่เห็นกุ้งเลย
อ่ะมาเร็วๆ
บ่ตัวใหญ่บ่มีแหละมันบ่
ทางนี้ดูทางนี้
เจอเลย เนี่ยมาเจอเลย อย่าวางเนี่ยอย่าวาง เนี่ย
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
บ่เห็นเลย ไม่เห็นเลยนะลูกนะ
ภูมิพาเที่ยวชม อุดรฟาร์มปูนาครับ
มาเนี่ย
ไม่เห็นเลยอ่ะ
มีทั้งปูทั้งกุ้งทั้งกบ
ปูโอ้ยปูเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมปู
ไม่รู้ปู ปูด้วยน้ำ
ฮะ คือลูกว่ามันมีลูก เตี้ย
ง
จับบ่เป็นแล้ว
่าย
ย่านมันหนีบ
เยอะแยะเลยปูตัวใหญ่ๆนะครับผม
เอาขึ้นเป็นหยังคือต้องเอามันมาไว้ในกะละมัง
ดูสิไอ้
เห็นไหม น้องภูมิเห็นไหม อ่า
โอ้บ่
ภูมิชอบดูปู
เนี่ย เดี๋ยวไหม
ตัวใหญ่ๆเยอะแยะเลยครับ
มีไหม กระเบื้อง
จะแก้ไปเลย
เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ
พี่บันพี่บันก็มาเลี้ยงอันนั้นน้ำ
พ่อ
หอยแหม
ปู
ขายดีบ่ โอ้หอยขมก็มีเหรอหอยยังคือเขาเอิ่นเอ๊ะ
หอยเชอรี่
เออ
หอยเชอรี่พี่
หอยที่เขาใส่ตำปลา
อยู่ในบ่อดิน
บอกหันละเขาขายดี
น้ำ
นี่
ดีเด้ป้าเป็นเจ้าเรื่องเป็นเจดีเด้นี่
มันบ่เป็นเราใกล้สิทุกข์ตายแล้วเดี๋ยวนี้
เจบันเด้นี่ โอ้เจเด้นี่
ใกล้สิทุกข์แล้ว
เพราะว่า
จ้า
เขาเลี้ยงบักหอยเขาได้เดือนละจะมาจักแสนปูหน้ามูนี่เจ้าสำหรับเงินหนวดโควิดซ่านี่
เฮ้ย พ่อ พ่อ
ครับ
เดี๋ยวพ่อกับสิได้มาอาศัยเจบันนี้แล้วฮะ
น้องภูมิไปดูอะไรครับ
มามากันนี่โอ้ตายตายแล้วเลยนะนี่ไงเดือนนี่ลูกมัน
มันมันมันออกมาบอกว่าที่
นี่มันมันยังมันออกมันปล่อยออกนี่ลูกนี่
อ๋อ
นี่คืออะไรงวยงวยคืออะไร
ไหน
ว้ายก็ว่าถึงพี่พี่ดูซูมดู
เห็นไหม
ซูมดูลูกปูอยู่ข้างในว้ายมันกำลังจะออก
อืม ลูกเต็มท้องเลยครับ
เออลูกเต็มท้องเลย
อืม ปูน้อยเต็มท้องเลย
อืม แล้วไปที่เจ้าเห็นมันอยู่ในกระมังก่อนแม่นบ่ซุ่มลูกหน่อยๆ
ครับ
พี่เหี่ยวไว้จะขาย
อ๋อ
แม่ละร้อย
อื
โอ้
ม
แม่ตัวละร้อยนะครับ
อืมเพราะว่าเป็น
ลูกเต็มท้องเลยแม่พันธุ์
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ปูใหญ่นะครับ
นี่นี่
มีแม่พันธุ์ด้วยนะครับ แม่พันธุ์ตัวละร้อยนะครับผม
ไปไปกินตำบักหุ่ง
อื
ปูตัว
ดูสิ
ม
ใหญ่ๆ
โอ้ยปูปูตัวใหญ่มากเลย
มันจะหนีบอันนี้นะ
เอาหัวแต่ว่าซุ่มเหมือนแม่พันธุ์นั่นเจ้าลงทางนั้นแม่น
อืม
พ่อมาโดนกัน
บ่ซุ่มที่ว่าอัน
แม่พันแม่พัน
พ่อ
ครับดูอะไรครับ
พี่นะ ที่เดียวไปแค่ค่าเที่ยวบ้าน
เยี่ยมน้ำ
อ๋อภูมิเห็น
มาโดนโดนนี้
เจ้าก็เสีย
อ๋อเหยียบน้ำนะ
เอา เจ้าบ่เอาอัน
ให้เยี่ยมน้ำ
มันไหลเราอยู่นี่ ออกเราก็มีไงซ้ำนี่เราก็มี มันออกจากฝนลงที่แรกมันนี้เดียว
มาน้องภูมิ ไป มาทางนี้ครับ โอ้โห ปูเยอะจังเลย
อืม โอ้มีที่ไต่ดีแท้เนาะคนนี้
มีแม่พันธุ์จำหน่ายนะครับผม
หอยขมก็มีนะนี่เลี้ยงหอยขมนี่บอนบอนนี้เลี้ยงหอยขม
หอยขมก็มีครับ
เป็นยังไงหอยขมนี่ไงแต่ที่มันข้างบน เป็นยังไงเนาะหอยนี่มันอยู่ยังไงวะไม่เห็นเลย แต่ว่าเป็นบ่อเลี้ยงหอย มันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างล่างครับ
หอยขมก็มี
ดีเหมือนน้ำเออ
มีทั้งปูทั้ง
นี่ไงมันเกาะอันนี้ไง
กุ้งทั้งหอย
นี่มันเกาะอันนี้อยู่นี่
ทั้งกบ
นี่หอยอุ้ยตัวใหญ่จัง
น้องภูมิดูหอยเหรอครับ
นี่ไง หอย ไอ้ขมครับมันจะอยู่อย่างนี้ครับ
ง่าย บ่อเลี้ยงหอยครับผม
อืม มีอีกไหมนี่ อ๋อ น้องภูมินี่เล่นน้ำสนุกเลยนะ
เกาะอยู่ตาม
นิสัยไม่ดีเกาะตามมัน
ตามราก
ผักตบบอกเขาเรียก
ใช่
ไม่ใช่ผักอะไรนี่แหละ
โอ้
เฮ้ยมันเล่นน้ำแล้วคนนี้
ผมเดินลุยน้ำสนุกเลยครับ
ไปน้องภูมิ นี่นี่ดูปู นี่นี่ดูปูใหญ่ นี่ไงปูเยอะเลย
ที่ปูใหญ่โอ้ โอ้ปูตัวใหญ่ๆเยอะแยะ
ว้า ว
พี่น้ำมันยังน้ำ
เลย
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อืม แต่ตัวใหญ่ๆครับ
ไปไป โอ้ยน้องภูมิเล่นน้ำเหรอ น้องภูมิมันเล่นน้ำเลยนะ
สนใจติดต่อได้นะครับ แม่พันธุ์ปูนาตัวใหญ่ๆ อุดรฟาร์มปูนานะครับ เบอร์โทรติดต่ออยู่ที่ป้ายฟาร์มนะครับผม
นี่นี่นี่ขึ้นมาดูลูกกัน ขึ้นมาดูกุ้ง โอ้ยมันหลบละ นี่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 กุ้งแดงบ่
อันนี้บ่อกุ้งกล้ามแดง
บ่อกุ้งบ่อกุ้งเห็นไหมตัวกุ้ง
กุ้งกล้ามแดงครับ
ลงไป นี่ไง
กุ้งกล้ามแดงครับผม
นี่ไง กำลังเลี้ยงกำลังใหญ่
พ่อพ่อปู
กุ้งลูกอันนี้กุ้งครับ
จุปู อันนี้ก็เหมือนลง
ครับลูกภูมิ
ลงน้ำไปแล้ว
ลงน้ำไปแล้ว
ลงน้ำไปแล้วครับ
กุ้งลงน้ำไปแล้วครับ
พ่อ กุ้งลงน้ำไปแล้วอยู่นึง
ครับ
ครับ
เห็นน้ำไม่เห็นน้ำ
ทุกภูมิเห็นไหมอ่ะ ไปไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสายป่วน Family หน่อยนะครับ
อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อุ้มจะช้อนอะไรลูกสวิงขึ้นมาแล้ว
แม่หนองคาทำเด้ต่อไปแม่หนองคาเอากุ้งบ่ลูก
อุ้มจะช้อนอะไรครับ
แม่หนองคาช้อนกุ้งบ่ นี่นี่ไปดูกุ้งเตรียมมันป้าบันเตรียมให้ลูกค้าหน่อย
ไปดู นี่ครับกำลังจะเตรียมให้ลูกค้านะครับผม
หน้าที่บันกุ้งเจ้าเตรียมให้ลูกค้า
นี่นี่แม่กุ้งน้อยแม่ว่ามันกุ้งใหญ่ที่เกิน
โอ้บ่
ลูกกุ้ง
ลูกกุ้งเอาเช็ดเท้าลูก
กุ้งใหญ่มันเบิดบ่ได้บ่
หมดแล้วหมดแล้ว
ยังอยู่ที่เราก็เห็นสิ
บ่มีดอก อีหยังนี่
ลูกกุ้งมันเนี่ย
อ๋อมันก็เป็นตัวยังสิ
กระตู
ไหนครับ
นี่ไง
อันนี้ลูกกุ้ง
อันนี้ลูกกุ้ง้
โอ ยผมดูกุ้ง
อืม
มันเลี้ยงบัดนี้มันเลี้ยงโดนปันใดมันค่อยที่ได้กินนี่
โอ้ยแม่เหมือนแม่
อืม
ลาได้
อืมครับผมลูกกุ้ง
นี่ลูกกุ้งเตรียมให้ลูกค้าลูกค้าก็จะมาเอา
เยอะแยะเลย ผมเตรียมไว้ส่งลูกค้าครับ
กุ้งลูกกุ้งไม่ใช่แมง
<laughs>
แม่แมงแม่แมง
ฝากกดติดตามใน
พี่แม่ยัง
การทำคลิปต่อไปด้วยนะคร
บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายก่อนั
บ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ